สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บ่มธรรมะ พอดแคสต์ที่จะชวนทุกคนมาทำความเข้าใจชีวิตและจิตใจให้ง่ายขึ้นครับ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่หลายคนน่าจะคุ้นเคย แต่บางทีก็ยังทำได้ยากเหลือเกิน นั่นก็คือเรื่องของการปล่อยวางครับ คำว่าปล่อยวางนี้เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ โดยเฉพาะจากคำสอนของครูบาอาจารย์ แต่พอเจอเหตุการณ์จริง ๆ ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ หรือเรื่องอะไรที่มันค้างคาในใจ เรากลับรู้สึกว่ามันปล่อยวางยากเหลือเกิน วันนี้ผมเลยอยากจะชวนทุกคนมาทำความเข้าใจความหมายของการปล่อยวางในแบบฉบับของหลวงพ่อชาสุภัทโท ที่ท่านสอนไว้ด้วยถ้อยคำที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งกันครับ หลวงพ่อชาท่านสอนว่า ทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ท่านไม่ได้สอนให้เราละทิ้งสิ่งต่างๆ แต่สอนให้เรารู้ทันและเข้าใจธรรมชาติของมันต่างหาก ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราจับมีดร้อนๆไว้ในมือ เราจะรู้สึกเจ็บปวดใช่ไหมครับ การปล่อยวางก็เหมือนกับการเปิดมือออก ให้มีดร้อนๆนั้นหลุดไปจากเรา เราไม่ได้มีหน้าที่ต้องไปบอกว่า มีดจงอย่าร้อน แต่เราแค่ต้องรู้ว่ามีดมันร้อน แล้วปล่อยมันไป ความเจ็บปวดก็จะหายไปเอง หลวงพ่อชาท่านบอกว่า ทุกข์ทั้งหลายมันก็เหมือนกับมีดร้อนๆอันนั้นแหละครับ มันเกิดขึ้นมาแล้วก็จะต้องดับไปเป็นธรรมดาของมัน หน้าที่ของเราไม่ใช่การวิ่งหนีความทุกข์ หรือไปยึดติดกับความสุข แต่คือการเฝ้าดูมันอย่างเข้าใจ ท่านสอนว่าให้ทำจิตเหมือนน้ำนิ่งๆ ไม่ว่าจะมีก้อนหินหรือก้อนกรวดอะไรตกลงไปในน้ำ น้ำก็จะไม่ได้ไปยึดติดกับก้อนนั้น แต่จะแค่รับรู้ว่ามีอะไรตกลงไป แล้วปล่อยให้มันจมลงไปเองอย่างเป็นธรรมชาติ จิตของเราก็เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะมีความคิดดี ความคิดร้าย ความสุข ความเศร้าอะไรผ่านเข้ามา เราแค่รับรู้มัน แล้วปล่อยให้มันไหลผ่านไป ไม่ต้องไปยึดเกาะ ไม่ต้องไปปรุงแต่งต่อว่าทำไมฉันต้องเจอแบบนี้ หรือฉันต้องมีความสุขแบบนี้ไปตลอด แล้วเราจะนำหลักการนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างครับ สมมุติตอนนี้คุณกำลังโกรธใครสักคนอยู่ เราก็แค่รับรู้ว่าตอนนี้ฉันกำลังโกรธ ไม่ใช่การบอกตัวเองว่า ฉันห้ามโกรธนะ หรือฉันไม่ควรโกรธ เพราะมันเป็นเรื่องปกติที่มนุษย์จะมีความโกรธเกิดขึ้น แต่เราต้องไม่หลงไปกับความโกรธนั้น ไม่ใช่การไปยึดติดกับมันและคิดวนซ้ำๆ จนสุดท้ายความโกรธนั้นก็กลายเป็นทุกข์ที่ใหญ่โตขึ้นมา หลวงพ่อท่านเปรียบเทียบว่า การปล่อยวางไม่ใช่การทำลายความรู้สึก แต่เป็นการวางความยึดมั่นถือมั่น เราไม่ได้ทำลายความรัก แต่เราวางความยึดติดในความรัก เราไม่ได้ทำลายความเศร้า แต่เราวางความยึดติดในความเศร้า การปล่อยวางนี้ยังรวมไปถึงการยอมรับความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วด้วยครับ หลายครั้งที่เราเป็นทุกข์ เพราะไม่ยอมรับความจริงว่าบางอย่างมันได้จบลงไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว หน้าที่การงานที่เราไม่ได้ทำแล้ว หรือโอกาสที่หลุดลอยไปแล้ว การปล่อยวางในที่นี้ก็คือการยอมรับว่าสิ่งเหล่านั้นมันได้เกิดขึ้นและดับลงไปในอดีตแล้ว เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ แต่เราเลือกที่จะไม่เอาทุกข์จากเรื่องเก่าๆ มาแบกไว้ในปัจจุบันได้ครับ สุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนลองมองว่า การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องของการทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากชีวิต แต่เป็นการมีสติรู้เท่าทันสิ่งต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต รู้ว่าอะไรคือความจริงที่เกิดขึ้น แล้วปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันเอง หลวงพ่อชาท่านบอกว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การมีทุกอย่างที่อยากได้ แต่เป็นการปล่อยวางสิ่งที่ไม่ดั่งใจ และเมื่อเราทำแบบนี้ได้บ่อยขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะค้นพบว่าจิตใจของเราจะเบาขึ้น สงบขึ้น และเราจะสามารถใช้ชีวิตอยู่กับความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้อย่างมีความสุขมากขึ้นครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และมีสติในทุกๆวันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ